คือผมว่าผมจะเปลี่ยนระบบตู้เย็นนะครับผมให้เป็นระบบ DC นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ เพราะว่าของที่ผมใช้นะครับ ของที่บ้านที่ผมใช้อะมันเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ผมก็เลย อยากจะเปลี่ยนตู้เย็นนะครับ เพราะว่าตู้เย็นตอนนี้คือผมใช้ผ่านระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ มันก็อาจจะมีการกระชากไฟหรือว่ามีการกินกระแสกินแอมป์ค่อนข้างที่ว่าจะเยอะชุดคอมของตู้เย็นนะครับ มันมีเปลี่ยนได้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นระบบ DC ก็ได้ ผมก็เลยสั่งซื้อมานะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันเลย ตัวนี้ก็เป็นหน้าตาของตัวคอม DC นะครับคอมตู้เย็นนะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โดยมีเป็นกล่องควบคุมติดอยู่ที่ตัวข้างคอมนะครับ นี่ตัวควบคุมก็จะแปะไว้ด้านข้างอย่างนี้เลยนะครับ มี heatsink ระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับผม ช่องต่อก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวคอมตู้เย็นนะครับผม อันนี้ก็เป็นตู้เย็นเก่าของผมนะครับ ที่ผมจะมาทำการแปลงนะครับ อันนี้ผมก็ได้มีการถอดนี่เลย ตัวนี้เป็นคอม ตู้เย็นตัวเก่านะครับ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคอม DC เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนใส่เข้าไปนะครับ นี่ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปที่ตู้เย็นเลยนะครับผม ตัวที่ตู้เย็นนี่ต้องมีการแปลงเล็กน้อยนะครับ เหมือนรูจับน็อตจะไม่ตรงกัน ผมก็เลยใช้ การเจาะรู ใช้การเจาะรูด้วยนะครับผมใช้การเจาะรูเพิ่มนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวจะยึดไม่ได้นะครับผมเพราะรูอาจจะไม่ตรงกันนิดหน่อยนะครับผมนี่ก็จะเจาะไว้ประมาณนี้นะครับ ยึดน็อตเรียบร้อย เพราะว่าน็อตตัวคอมที่เราสั่งซื้อมาเขาก็แถมมาให้เราแบบครบชุดเลยนะครับผม เราก็สามารถที่จะดัดแปลงใส่ได้เลยนะครับ ก็ใช้การเจาะเอา อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเชื่อมท่อนะครับผมนี่เชื่อมท่อน้ำยานะครับ ก็ต้องใช้แก๊สนะครับผม อันนี้ของผมเองผมก็ให้น้านะครับผมทำการเชื่อมแล้วก็เดินระบบให้หมดเลยนะครับผม ถ้าใครไม่มี คนที่ทำให้นะครับ เราก็ต้องไปหาตามร้านที่เขารับทำตู้เย็นนะครับผมทำให้นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเชื่อมท่อนะครับผมเชื่อมเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากที่เสร็จแล้วก็ทำการเทสแล้วก็เดินระบบน้ำยงน้ำยาอะไรนะครับ ให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ก็ระหว่างที่เทสนะครับ ก็ผมได้มีการลองวัดการกินกระแสดูนะครับผม อันนี้ลองกับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ก็กินประมาณอยู่ สี่ แอมป์กว่า ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมเอาไปใช้กับระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็อาจจะกินอยู่ประมาณ สอง แอมป์กว่า ก็จะเท่ากับที่ทางร้านเขาบอกมานะครับผม ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ติดตั้งเรียบร้อย เดินสายไฟอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เป็นสายไฟของสายไฟบ้านรองอยู่นะ เพราะว่ายังไม่ได้เดินเข้ากับตัวระบบโซลาร์เซลล์ ระบบของโซลาร์เซลล์ที่บ้านใช้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวคอมตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้เลย ใช้ได้ตั้งแต่ สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่อ่ะ นี่นะผม ใช้ได้ สิบสอง ยี่สิบสี่ ใช้ได้หมด มา อันนี้คือผมรันไว้ เป็นชั่วโมง สอง ชั่วโมงแล้วนะครับ เพราะตอนที่ว่าเอามาทีแรกคือ ลองทดสอบดูว่าตู้เย็นใหม่ๆเลย ลองรันดู ลองรันประมาณ สองสาม ชั่วโมงเลยนะ กว่าตัวคอมจะตัดนะครับ เหมือนทำให้ตู้เย็นเนี่ยมันเย็นใหม่เลยนะครับ ใช้ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ กว่าคอมจะตัด แต่ถือว่าเย็นนะผม ถือว่าเย็นนะครับ นี่ มา เดี๋ยวเราไปดูในตู้เย็นกัน ในตู้เย็นก็นี่ อันนี้คือผมหันกลับหลังไว้อยู่นะ เย็นมากนะครับผม นี่ ให้ดูเกล็ดน้ำแข็ง จะมองเห็นหรือเปล่า ใส่น้ำไว้ขวดหนึ่ง นี่ เอาน้ำรองแช่ไว้ นี่ฮะ มองเห็นไหมครับผม เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย นี่ เย็นเจี๊ยบนะครับผมนี่ อ่า นี่นะ แต่ว่าน้ำเนี่ยเพิ่งจะใส่ก็กำลังเย็นแล้ว ให้ดูเป็นไอนะ นี่ แต่ว่าเกล็ดน้ำแข็งนี่คือมองแบบเห็นได้ชัดเลย ถือว่าเย็นนะผมนี่ ตู้เย็น อืม ตู้เย็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผมนี่เป็นตู้เย็น DC นะครับ ตู้เย็นแรงดันต่ำก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับผมกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ถือว่าเย็นเย็นเจี๊ยบเลยเหมือนตู้เย็นไฟบ้านเลย แล้วถ้าถามว่าแล้วถ้าแบตมันหมดล่ะอ่าถ้าว่าแบตมันหมดหรือว่าเราอยากจะใช้เป็นไฟบ้าน จริงๆแล้วมันก็ใช้ไม่ได้ยากเลยนะครับ แค่หาอะแดปเตอร์มาหนึ่งตัวเป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ก็ได้ เพราะว่าคอมตัวนี้มันก็ใช้ได้ สิบสอง โวลต์ก็ใช้ได้ หาอะแดปเตอร์มาสักหนึ่งตัวนะครับผม เสียบอะแดปเตอร์ก็สามารถที่จะใช้ไฟบ้านได้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับผม แต่ แต่ส่วนมากก็คือจะเดินจากแบตเนี่ยนะครับผมจากแบตจากโซลาร์เซลล์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ ไม่มีวันดับนะครับผมเพราะว่าแบตอยู่ได้กันยาวๆเลยเพราะว่ามันกินกระแสค่อนข้างที่ว่าจะน้อยมากเลยนะสองแอมป์นะครับ อยู่ได้ทั้งคืนเลยนะครับ อยู่ได้ทั้งคืนทั้งวันแน่นอน ถึงถึงแม้ในวันที่ไม่ค่อยจะมีแดดนะครับ แต่ว่าแผงโซลาร์เซลล์ก็เอาอยู่นะครับ กับตัวตู้เย็นตัวนี้ผมคิดว่าเอาอยู่แน่นอน พอมาเป็นระบบ DC ก็จะเหลือแค่ประมาณนี้เองนะครับ ถือว่าทำความเย็นได้เยี่ยมนะครับผม สวัสดีครับ